สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องสุรศักดิ์_สตอรี่ครับ มื้อนี้ก็ตอนเช้าครับ บรรยากาศดีๆนะครับ พามาเบิ่งทุเรียนนะครับ ปลูกใหม่มื้อวานนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นทุเรียนปลูกใหม่นะครับ มื้อวานนี้เพิ่งลงดินไปนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งได้มื้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้นสูงเลยนะครับ นี่สูงประมาณสองเมตรนะครับ ปลูกเป็นกลุ่มสามต้นไว้นะครับ พอดีปลูกลองเบิ่งนะครับ ปกติจะปลูกแต่ต้นน้อยเนาะ เห็นเขาเจ้ารีวิวกันก็จะมีแต่แบบต้นน้อยน้อยนะครับว่าปลูกต้นน้อยมันแบบโอกาสตายน้อยนะครับ อันนี้ก็เลยอยากลองพิสูจน์เบิ่งว่าปลูกต้นใหญ่แบบเนี้ยที่แบบมันสูงแล้วเนี่ย มันจะตายบ่นะครับ ถ้าปลูกเป็นกลุ่มนะครับทั้งหมดสามกลุ่ม ปลูกไว้หน้าสวนเลยนะครับ ทางเข้าเลย บรรยากาศช่วงหน้าหนาวแล้งแล้ง เดือนนี้ก็เดือนมกรานะครับ ก็จะปลูกกันแบบนี้เลยนะครับ ก็อาศัยสปริงเกอร์นะครับในการรดน้ำนะครับ บ่รู้ว่าจะตายหรือยัง จั่งใดก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยเนาะ ซื้อต้นพันธุ์มาในราคาต้นละห้าร้อยกว่าบาทนะครับ เขาเจ้าขายให้ รากก็จะแบบเดินเต็มแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีการปลูกก็บ่รู้จะถูกต้องบ่นะครับ เราเฮ็ดถูกบ่นะครับ เพราะว่าต้นใหญ่ใหญ่เวลาเราซื้อมามันจะมีรากที่แบบว่า เอ่อ เป็นฝอยใหญ่ใหญ่นะครับ เอามาผมก็มาตัดออกนะครับ แล้วก็ปลูกนะครับ คือถ้ารอดเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นผลดีเลย เพราะว่าแป๊บเดียวก็ใหญ่เลยนะครับ ถ้าบ่รอดก็ถือว่าเป็นการซื้อประสบการณ์ในราคาที่นิดหนึ่งนะครับ นี่ พอซื้อต้นน้อยมาก็กว่ามันจะใหญ่นะครับ แล้วก็ข้อดีของการซื้อต้นใหญ่มาแบบนี้ ผมว่ามันบ่ต้องได้เฮ็ดร่มนะครับ เราก็ปลูกลงดินแล้วก็แบบบ่ต้องเฮ็ดร่มมันเลยนะครับ นี่ โอเค ช่วงนี้บึงกาฬนะครับ ทุเรียนบึงกาฬก็ค่อนข้างหนาวนะครับ บางสวนก็เป็นลูกแล้วก็หล่นไปหลายแล้ว บางสวนก็เป็นลูกยังบ่หลายนะครับ ครับต้นยางข้างหลังก็ใบร่วงหมดแล้วนะครับช่วงนี้ ก็มาอัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้ครับ บ่มีหยังหลายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องสุรศักดิ์_สตอรี่เนาะ ก็อาจจะเป็นเนื้อหาบางเทื่อก็อาจจะมีสาระบ่มีสาระ หรือว่าถูกๆผิดๆก็ถือว่าขออภัยนะครับ ก็เป็นการที่แบบถ่ายไว้เก็บความทรงจำเล็กๆน้อยๆนะครับของเจ้าของนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับแค่คลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะครับ สวัสดีครับ